ภาวะย้ำคิดย้ำทำลักษณะชัดๆก็คือล้างมือบ่อยกับทำความสะอาดห้องน้ำบ่อยเช็ดอะไรอยู่นั่นแหละไม่เลิกสักทีจนไม่ได้ทำอย่างอื่นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิด 1 พันธุกรรม 2 สารสื่อประสาทผิดปกติ
ค่ะ
3 เกิดจากโรคติดเชื้อในเด็ก 4 เกิดจากบาดแผลทางจิตใจในเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุเฉลี่ยของคนที่เป็นโรคนี้
ค่ะ
19 ปี มันจะเป็นโรคของคนหนุ่มสาว แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่คนอายุเกิน 40 จะเป็นโรคนี้ ย้ำคิดย้ำทำเนี่ยแบ่งเป็นย้ำคิดย้ำทำที่เป็นบุคลิกภาพกับย้ำคิดย้ำทำที่เป็นโรคนะครับที่เป็นบุคลิกภาพอันนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ
ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำซ้ำๆหรือว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดน่ะมันเป็นเรื่องผิดปกติ
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นโรคเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยมันกระทบต่อการใช้ชีวิตมันกระทบต่องานเนื่องจากว่าก็ไม่สามารถเรียนได้ครับยุ่งวุ่นวายกับล้างมือยุ่งวุ่นวายกับการเข้าห้องน้ำแล้วต้องขัดห้องน้ำ อันที่หนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือกลัวเชื้อโรคลักษณะที่เขาทำก็คือล้างมือเช็ดโต๊ะเช็ดอยู่นั่นแหละอันที่สองก็คือเรื่องของการกลัวความผิดพลาดกลัวว่าจะทำอะไรแล้วมันจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นผลของมันก็คือจะมาเช็คอยู่ตลอดเวลาว่าไอ้ที่ทำไปนี่คือแบบมันดีแล้วหรือยังมัน
อืมอืมอืม
นั่นไหมประเด็นที่สำคัญคือส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยได้ลงมือทำมัวแต่คิดอันที่3ก็คือหมกมุ่นอยู่กับความเป็นระเบียบที่ตัวเองกำหนดขึ้นเมื่อฉันจัดระเบียบหรือว่าเรียงอะไรแล้วเนี่ยมันจะต้องไม่มีใครมายุ่งไม่ต้องไม่มีใครมาปรับเปลี่ยนการกระทำที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็จะเดินวนไปวนมาว่ามีใครมายุ่งอะไรกับสิ่งที่ฉันทำหรือเปล่าจนไม่ได้ทำอย่างอื่น
อืม
มันก็ไปกระทบต่อชีวิตประจำวันอันดับสุดท้ายก็คือกลัวที่จะเกิดอันตราย
อืม
กับตัวเองหรือว่ากับคนใกล้ตัวยกตัวอย่างเช่นพี่หมอจะ บินไปกรุงเทพหมอจะบินไปทำไมเดี๋ยวเครื่องบินมันก็จะตกหรอกสรุปก็คือพี่ไม่ได้ไป การรักษาตอนนี้เนี่ยมีควบคู่กันระหว่างการทานยาควบคู่กับการทำจิตบำบัดกายรักษ์ก็มีส่วนร่วมในการที่ว่าคือแทนที่คุณจะกินยา
ค่ะ ค่ะ
คุณก็เปลี่ยนจากการกินยามาทำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
อืม
นะร่วมกับการทำจิตบำบัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถที่จะทดแทนยาในการที่จะปรับสารสื่อประสาทในสมองได้มีประสิทธิภาพกว่าคนไข้ก็จะหายเร็วกว่าเพราะว่าการทานยาเนี่ยยาต้องทานอย่างน้อย 8-12 อาทิตย์กว่าจะเริ่มมีผลนะแต่ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะย่นระยะเวลาจาก 8-12 อาทิตย์เนี่ยมาเป็นแค่ 5-6 อาทิตย์เรื่องของสารสื่อประสาทในสมองเนี่ยคลีนละเหลือแค่การทานยาเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะคลีนเมื่อไหร่
อืม